สวัสดีครับเล่าเรื่องพระวันนี้เรา จะพาท่านมาชม เฟอร์นิเจอร์ในบ้านหรือว่าสินค้าประเภทหนึ่งที่เหมาะสำหรับคนที่สะสมและเก็บพระเครื่องและสิ่งของมีค่าคือตู้เซฟนิรภัยทางร้านเฟอร์นิเจอร์ในฮอเรามีหลากหลายขนาดนะครับตั้งแต่35กิโลถึง250กิโลโดยเฉพาะขนาด190กับ250เนี่ยได้รับความนิยมในการเก็บพระเครื่องมากจากที่ผมมีพรรคพวกเพื่อนฝูงที่เก็บสะสมพระเครื่องมักจะสั่งไซส์ตั้งแต่150 190 250ทีนี้วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีเปิดในระบบหมุนใช้กุญแจนะในตอนนี้จะเป็นลักษณะของการใช้รหัสหมุนทั้งหมดคือก่อนอื่นต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเวลาเราซื้อตัวตู้เซฟไปอันนี้จะเป็นของไทโยนะครับทางร้านเฟอร์นิเจอร์ในฮอเป็นตัวแทนของบริษัทไทโยจะมีคู่มือมาให้ในคู่มือจะบอกวิธีหมดแต่วันนี้เราจะมาทำให้ดูเพราะหลายๆคนจะสับสนว่าไปเริ่มตรงไหนพอศูนย์แล้ววนกลับมาไหมอะไรไหมอ่ะเดี๋ยวมุดเปิดคู่มือมามันจะมีเลขมาให้1ชุดนะฮะเลข1ชุดคือจะมีเลขทั้งหมด4ตัวเดี๋ยวผมจะทำให้ดูช้าๆนะครับก็คือเมื่อไม่ว่าตู้เซฟรหัสอยู่ตรงไหนเราจะให้หมุนมาให้ตรงศูนย์ก่อนเลยก็ไม่ได้ก็ต้องทำให้ตรงศูนย์ฮะอันนี้ผมตั้งใจให้มาตรงศูนย์อีกครั้งหนึ่งในคู่มือบอกว่าหมุนรหัสไปทางขวาทางขวาก็คือตามเข็มนาฬิกาฮะจะตามหรือทวนแล้วแต่ในคู่มือเขาจะบอกเสร็จเขาจะกำหนดตัวเลขมาตัวหนึ่งฮะเดี๋ยวพอนี้สมมุติตัวเลขตัวนี้นะฮะก็นี้คือชุดแรกคือที่จะหมุน4รอบเดี๋ยวผมทำให้ดู รอบที่1รอบที่2รอบที่3รอบที่4เนี่ยแหละครับแล้วเขาก็จะงงว่าจากตรงนี้ต้องกลับไปศูนย์ไหมไม่ต้องกลับนะฮะต่อไปเลยทำต่อเนื่องกันไปเลยตัวเลขชุดที่2ที่ให้มาทีนี้เราจะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ1 2 3ต่อเนื่องกันไปเลย4รอบแล้ว3รอบแล้วต่อมาก็กลายเป็นทางขวาตัวเลขตัวนี้2รอบนะครับ1 2สุดท้ายก็คือจะเป็นทวนเข็มรอบเดียวตัวเลขที่เขาให้มาเวลาเราไปหยุดตรงไหนหยุดตรงนั้นเลยตู้จะไขกุญแจแล้วก็จะเปิดได้ทันที ครับ นี่คือ4รอบ2รอบ1รอบนะฮะตู้ก็จะมีถาดส่วนใหญ่ถาดเนี่ยเขาจะเก็บพระเครื่องนะฮะจะมีในตู้มี สารกันชื้นมาให้อย่าลืมนะครับ เฟอร์นิเจอร์อีกชิ้นหนึ่งที่จำเป็นในการสะสมและเก็บพระเครื่องและเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอีกอย่างหนึ่งที่เล่าเรื่องพระจะนำมาบอกคือ สมมุติว่าเราไม่ได้เปิดตู้เซฟเลยโดยเฉพาะในช่วงนะฮะอากาศร้อนๆมีนาเมษาเนี่ย เราควรจะเปิดตู้เซฟทิ้งไว้ ให้ระบายอากาศภายใน นะฮะอย่างน้อยเนี่ยสัก2อาทิตย์ครั้ง หรืออาทิตย์ละครั้งได้ก็ดีเพราะบางคนเก็บแล้วเก็บลืมครับเพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับคือสำคัญเปิดให้อากาศได้ระบายนะฮะ อย่าลืมนะครับ ถ้าต้องการใช้ตู้เซฟ ในละแวกใกล้ๆเคียงนึกถึงร้านเฟอร์นิเจอร์ในฮอนะครับ ขอบคุณครับ